บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ ฝนตกแฮงอีหลีคืนนี้เนาะ เบิ่งบรรยากาศ ยังมืดครึ้มมาอยู่เนาะ ปาดโต สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนัน เมื่อคืนนี้ฝนตกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกขนาดเลยเมื่อคืนนี้เบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งฟ้าเหลื่อมทั้งฝนตกเนาะ ตกแฮงขนาด บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้
<laughs> มีคนมาคอมเมนต์ว่าเจ้าบ่สบายดีเนาะ <laughs> สบายดีอยู่ แต่เขาวิว บางคนก็วิวไปเนาะ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เข้ามากินข้าวได้ไหมนะ สบายดีป้าลุงเพิ่นแน่ สบายดีป้าลุงเพิ่นก่อน บ่กินกะนะ สบายดีก่อน บ่กินข้าวกะ มันบ่เมื่อย คันบ่ซื้อเสื้อให้จักเทื่อเด้อนาย คันบอกบ่ฟังความนะ
น้องให้
โอ้ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้ <laughs> ผู้นี้นี่ยังดื้ออยู่พี่น้อง น้องผู้น้อยนี่ แต่ผู้นี้นี่บอกฟังความแล้วเนาะ บาดได้บาดบ่ได้ผู้นั้นก็เนาะ บ่ให้ถือสาเด้อพี่น้องเอ้ย มันยังบ่จักความเนาะ <laughs> เฮาสิไปฮ้ายเด็กน้อยก็บ่ได้พี่น้อง เขายังบ่จักทีบคือว่านี่ ยังบ่จักทีบจักความ สบายดีพี่น้องแล้วบ่ <laughs> เขาเพิ่นบ่ซาดอกเด็กน้อยเขาอีนา อีนา นี่ลืมบอกนะ ยังกินก็มีแกงเห็ดนางฟ้าเนาะ ซั่วเขียดเนาะ ขั่วไข่ ทอดไข่ เข้ามาแม่เจ้า ยังบ่อยากบ่
มันเช้าแล้ว อากาศเย็นมาก
ถ้ากินนำหลังบ่ มันเช้าเนาะ คือกล้องก็แจ้งอยู่เนาะ มาเบิ่งดูนะ ได้บ่อีหล่ะ เห็นหน้าอ้ายบ่
มาเบิ่งกล้องอ้ายแน่นะ
สบายดีพี่น้อง เห็นบ่นะ เห็นอ้ายบ่ มา มาพี่น้องมา
เขาเห็นเกิ่งหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวก็เห็นเจ้าแจ้งอยู่
เบิ่งกล้องบ่เห็นเกิ่งหนึ่งแล้ว
เห็นแบ่งมาหรือบ่
แต่เราเก็บมาเขียดขึ้นมาเลย ว่า
เก็บอีสัง คนก็คุยไป
มันให้เย็นสวยสีทั้ง
เดี๋ยวนี้ก็แม่ แล้วก่อนกลัวกับแตงผ่าก่อนวินเนาะ
เจ๊ ทำได้นี่
อืม
นี่นะอันในซะอี
พวกใครจะไปเรียน
ทำให้ตะลามทำได้เกี่ยว ล้างกินมันยังไป
บ่
ไม่
ละ
แต่เรื่องมาเยอะ
ยังข้าวกิน อ่ะ นั่นน่ะเองก็ตั้งคัดตั้งอ่านเอาเองก็ได้ เอาจัง
เนาะสุด โอ้ย
โอ้จัง
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ของทิปเข้าเนาะกินนี้ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง กินข้าวไหมล่ะ
แล้วของที่เขา
อีหลาบ่กินใช่บ่
บ่บ่อยาก
เอ้า
อุ้ยจะไปนะ
อยากกินมากเลยกินยาหมดมาเลย
ไม่ล่ะ
มันเตรียมได้กินทอดไข่
กินง่าย ง่าย
ไม่กินนะ
อยากหมกม่วงไว้ได้กันไว้กิน กัดกิน
กินเขาบ่
กัดกิน
มันบ่กินนะ
นี่
ข้าวจะคุย
มาใส่บาบัด จัง
เพิ่นมากินข้าวนะ
คุยคุย
เนยกินข้าวยังเนย
กินเลย
น่ะไปพ่อตัวนี้ตุ่มพักเตียน
ลองปีนกันในถุงเดียว
คมไม่ช่วยตุ่ม
มันตกถุงดิ
คมจะบุ
ฮะ
เตียนตุ่มจะบุ เป็นไปทางที่นะ
ไป เราจะได้ปีนไหม
ผมมาเร็ว จะมาตกหลัง
อืมแล้ว
กินลังเคย ลองที่ไหนได้เนี่ย
ยกขึ้น เป็นปากแล้วยกขึ้นแล้วจ้ะ
น้ำหนักอะ
เห็นแล้ว
แกะ อายหอดพัดลมแบบ
ฮะ
อายหอดพัดลม
ให้แอดเด้อ
ย
เนี่ยคือปั้นข้าวดอกให้ เก้าหัวใจเจ้านั่น
ให้นะเป็นนิดหน่อยนะให้
ำมันพอหรือเปล่าตอบไปไหม
เอ้า เอออีละเออเนี่ย อ่า
เขียดยาไข้ไปใจเนาะเขียดครับ
ไม่ใครออกไปละเป็นเขาสอนมาเขียดแล้วบ้างเดี๋ยวนะ
โอ้ยอีละอีละอีละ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 
เขียด มือก่อน ได้บ่ไม่ชอบ
สอนนะบุ๊
อืม
ไปส้นคุกนะก็มาเคย สอนสามเทื่อ
เอา
ไปเดือบแกงมัน ไปเดือบ
อืม
อีละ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 
ง่ายนี่ อยู่กกง่ายแล้วล่ะ
ละ
อยากนะเนาะ
เขาไม่ให้นายเดียวไปกวาดไปนี่
มันแอวแล้วเนาะบุงตัวเอง
กินเบอร์หอมตุ้งมันไม่กิน
ละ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 
ปวดเนาะ
บุงน้อง
น้องขนาดเพียงแล้ว
ชอบ
โอ้ย
เนาะ
สาม
ช่วยก็ ช่วยกันละ
ป้า แม่เท่าคุณไข่
น่ะ มันได้พูดกัน เออ มันอยากกินข้าวนี่ก็ได้ เอ๊ะ มันอยากทาน เอ้ยมาพูดกันมาดิ
ฝนสิตกนะมั้ย อย่าพูด
อีนี่เราพูดเราจะจำที่พูดทำไรบ้านก็ลืมตื่น
ไปไต่ครัวได้มัน
ไปน้ำมันก็พูดอยู่โต
น้ำแห้งแล้ว
พูด
มีนาจับบ่
มี เขาไปว่าเขาไปไว้เขาญาติ
ค่อยไป
เล่นเล่นอีนุ้ยเล่น
อืม
อีนุ้ยกับญาติเหมือนกันเล่น
แล้วมันจะครัวไปที่ได้
ใส่บาร์บ่นะ
ยิงลูกทำปฏิบัติได้
ส่ง ส่งยืด
อยู่กิ้งนะบ่
คือ ปุ๊บไปไม่ที่ทางคน
ไม่จริงๆไม่ห้างละ
ส่งให้กิ้งเลยกัน
ไม่ได้ชมตากระโดดไปเลย
ที่เขาก็บอกไปที่
ไปห้าง มันจะล้าง ตามกัน
ตะกโลโตเท่าไหร่
ตัว15 12,000
อืม
ไปละ
คือขายถูกก็แล้ว
ตัว12,000 13,000กันนี้พี่นะซื้อไปก็ได้
แต่เก่าคือแพงอะนะแต่มันถือก็ซื้อเอาว่ามันถือ
ใช่
ตัว 13,000 ได้สองตัว
บัตรบ่ได้ ขายยังบ่เคยเห็นก็ที่ว่าขายถูกบ่ ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อตัว12,000นั่นส่งนะวะ
แล้วส่งตัวสอง
เก่าคือมีตัวละ100 200มามันกินข้าวไหม เห็นไหม
เอากินเมนู
เดี๋ยว
ไม่ไม่นุ้ย
ตัว15,000ก็ได้มันลงน้ำมันนะ
ดีแล้วเขาขายถูกเลยบ่เคยเห็นจักเทื่อนะ
ตัว12,000กันนี้
เดี๋ยวถามมึงคือขายถูกแล้ว ก็ซื้อนะต้องขายถูก
หรือว่าน้องเกิด ใส่มาก
แล้วอันนี้โดน
ยาเนี่ยดีไป
ผมว่าผมมีส่งอยู่
เกือบต้มก็จะหาพันเกือบต้มน้ำนะ
บ่ได้แล้ว
ยาเนี่ยนะดีไปกิน
เงินยังบ่มี
บอกว่าเอานะเขาเนี่ยให้เขาเก็บไปเรื่อยน้ำ
บ่แม่นซื้อผักอีกพร้อม
เอาความ
ของน้าซื้อส่งให้เขา
ได้ถึงแต่กระโลกว่า
สองตัวโทรหาชิปเนาะ
ตัวสิหาไปก่อน
เนี่ย
70 สามตัวซื้อไว้นี่
ไปกินดอกก็เลยอิ่ม
จะพาจมไปแล้วก็จมไป ทำงานบนเก้าแล้ว
เจ้าหน้าที่ละ 10 ละ
เก้าแล้วว่ากับเรา
ขับมีแต่เฮาเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง สบายดี ก็เห็นเฮา